อ่ะนะครับ ก็สวัสดีนักเรียนนะครับ ทุกคนนะทั้งที่เรียน onsite อยู่ที่โรงเรียนแล้วก็ที่เรียนออนไลน์อยู่ทางบ้านนะครับ ใน EP นี้นะเป็น EP ที่ 4 นะครับ เป็น EP สุดท้ายของหน่วยที่1นะที่เราจะได้เรียนนะครับในเรื่องของ ทัศนธาตุนะครับต่างๆ รูปแบบของการใช้ทัศนธาตุนะครับ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการสร้างสรรค์ผลงานจากทัศนธาตุทีนี้เรามาทบทวนกันอีกนิดนึงว่าทัศนธาตุนั้นมีอะไรบ้าง นะครับ ที่เราเรียนไปอันแรกเลยคือจุด จุดก็คือเป็นสิ่งที่ไม่มีความกว้าง ไม่มีความยาว ไม่มีความลึกนะครับ แล้วจุดก็นำมาสร้างเป็นเส้นได้นะเส้นมันก็จะมีหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นเส้น ตรงเส้นโค้ง เส้นหยักเส้นขด เส้นคด เส้นสลับฟันปลาเส้นเฉียงเนี่ยนะครับ เส้นนะเส้นแต่ละชนิดมันก็จะให้ความรู้สึกที่ต่างกันนะครับ มีน้ำหนักน้ำหนักก็คือความอ่อนความแก่ของสี นะครับ ซึ่งน้ำหนักนี้ทำให้เกิดเป็นความลึกได้ทำให้เกิดเป็นมิติทำให้มีแสงเงาได้นะครับ แล้วก็มีพื้นผิว นะพื้นผิวต่างกัน เช่นพื้นผิวเรียบพื้นผิวขรุขระผิวมันผิวด้านนะครับ แล้วก็สีเราแบ่งเป็นสีเป็น2โทน คือสีโทน ร้อน เช่นสีอะไรบ้าง สีแดง สีส้ม สีเหลือง สีอะไรอีก สีเขียวใช่เลย สีม่วงนะครับ สีโทนเย็น เช่นสีอะไร สีฟ้า สีเขียว สีน้ำเงิน อันนี้คือสีโทนเย็นให้ความรู้สึกที่ อะไร เย็นสงบนิ่งนะสีโทนร้อนก็ให้ความรู้สึกที่มันเป็นยังไง ร้อนแรงอบอุ่นใช่ไหมครับอ้าวทีนี้เราจะเอาทัศนธาตุเหล่านี้นะครับ มาสร้างสรรค์เป็นผลงานอย่างไรนะอ้าวทีนี้เรามาดูพร้อมกัน อันนี้จะเป็นวิดีโอ นะวิดีโอไม่ใช่ครูวาดนะ เอามาจาก YouTube นะเพราะว่าเดี๋ยววาดมันจะช้าไป นะครับ ขั้นแรกเราจะวาดภาพอะไรเรากำหนดโครงสร้างมาก่อน เรากำหนดโครงสร้างมาก่อนนะครับ อันนี้เขาวาดต้นไม้นะกำหนดโครงสร้าง อันนี้ใช้ทัศนธาตุที่เป็นอะไร เส้นใช่ไหม แล้วเขาก็จะเอาไอ้ที่เราวาดอะที่เราเรียนเมื่อกี้พวกเส้นพวกจุดอะมาวาด อันนี้ไม่จำเป็นว่าจะต้องวาดเหมือน นักเรียนคิดอะไรได้ก็วาดออกไปเลยนะครับเป็นการโดยใช้จินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียนเอง นะครับ วาดอะไรก็ได้ เส้นอะไรก็ได้ เนี่ยเห็นป่ะมีเส้นโค้งมีวงกลมก็คือรูปร่างวงกลมอะไรเงี้ยนะวาดลงไป อันนี้คือแบบเริ่มต้นเราจะวาดเป็นภาพเดียว แต่ม.1 ครูให้วาดทั้งแผ่นเลย เนี่ยเห็นไหมมีน้ำหนักแก่เห็นป่ะน้ำหนักเข้มเนี่ยเขาก็วาดลงไปมีการแรงเงาอะไรเงี้ย มีจุดเห็นไหมครับเนี่ยเกือบครบแล้วทัศนธาตุ 4-5 ชนิดเมื่อกี้ เนี่ยเส้นโค้ง มีจุดอีกแล้วเห็นไหม ภาพในลักษณะนี้ถ้าสมมติมันเป็นต้นไม้ธรรมดา ไม่มีไอ้ข้างในนี้มันก็จะเป็นภาพที่ธรรมดาถูกไหมครับแต่เมื่อเราใส่ทัศนธาตุเข้าไปจัดองค์ประกอบภาพเข้าไปมันก็จะทำให้ภาพเนี้ยดูมีมิติมากขึ้นดูมีความคิดมากขึ้นถูกไหมครับ เนี่ยว่าทั้งงานเลยเสร็จแล้วผลงานมันก็จะออกมาประมาณนี้ เนี่ยมีเส้นขดก้นหอยก็มีทุกอย่างเลยเส้นเฉียงก็มีเส้นตรงก็มี วาดแบบไม่ให้มันซ้ำอ่ะนึกออกไหม เนี่ย สลับไปสลับมา ให้ดูแล้วมีความแปลกใหม่ นี่มันจะออกมาประมาณนี้ นี่ประมาณนี้เห็นไหมครับต้นไม้ต้นนี้มันก็จะ มีต้นเดียวในโลกเพราะว่าอะไร ต้นไม้มันอาจจะเหมือนกันแต่ข้างในเนี้ยมันคือการที่เราเนี่ยจินตนาการใส่ลงไปว่าเราจะวาดเส้นตรงนี้เราจะวาดจุดตรงนี้เราจะวาดวงกลมตรงนี้นะครับดูต่ออีกวิดีโอหนึ่ง อันไหนวะ อันนี้อันเดิม ดูอันนี้อีกอันหนึ่ง อันนี้ก็จะพัฒนามาอีกขั้นหนึ่ง นะครับ วาดมือ อันนี้คือตัวอย่างนะ อันนี้คือเป็นการกำหนดโครงร่างหรือโครงสร้างสิ่งที่เราจะวาดกำหนดคร่าวๆไปก่อน นะอันนี้เขาจะวาดมือแต่ข้างในมือมันก็จะเป็นทัศนธาตุเมื่อกี้ เขาก็จะวาดลงไปนึกอะไรได้ก็วาดไปเลย เคยเห็นของพี่ม.1 ปีที่แล้วไหมที่เขาทำอ่ะ นั่นแหละ นะให้เราใช้ปากดินสอวาดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยใช้ปากกาดำในการตัดอีกทีหนึ่ง เนี่ยเห็นป่ะจะวาดอะไรก็ได้อะ นึกอะไรได้ก็วาดไปเลย เดี๋ยวมีทุกอย่างมีทัศนธาตุทุกอย่างเลยในนี้ เนี่ย มันเหมือนเป็นลายสักยันต์ของวัยรุ่นนึกออกปะ เนี่ยที่ให้วาด เนี่ยจะวาดอะไรก็ได้วาดลงไปเลยนึกอะไรได้จะวาดสามเหลี่ยมวงกลมเส้นเฉียงเส้นอะไรก็ได้ ไม่ต้องคิดอะไรเลยครับจินตนาการอะไรได้ก็วาดลงไปเลย เนี่ยคือตัวอย่าง นี่ อันนี้คือตัวอย่างนะครับมีอีก อันนี้คือที่ครูจะให้เราวาด เมื่อกี้มันวาดแค่ตรงกลางใช่ไหมแต่ที่ครูจะให้นักเรียนวาดคือเดี๋ยวให้ตีกรอบแล้วก็วาดให้เต็มหน้ากระดาษเลยนะครับแบบนี้อันเนี้ยลองจินตนาการดูดินักเรียนคิดว่าเขาวาดสื่อถึงรูปอะไร
ต้นไม้ใบไม้
ใบไม้ก็ได้หรือจะเป็นดอกไม้ก็ได้ใช่ไหมแต่มันไม่ได้เต็มดอกมันไม่ได้เป็นวงกลมมันเป็นแค่ครึ่งเดียวใช่ป่ะแล้วเขาก็ใส่อะไรไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์ตอนนี้แหละนะครับลองสืบค้นดูซิว่านักเรียนอยากได้ภาพวาดแบบไหนลองหาตัวอย่างดู นะครับอันนี้เป็นตัวอย่าง
แต่เราต้องใช้ปากกาหมึกซึม
เราในคาบนี้ให้ใช้ดินสอว่าล่างก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยใช้ปากกาหมึกซึมก็ไปทำเป็นการบ้านต่อไป เป็นปากกาดำ เนี่ยเห็นป่ะขั้นแรกล่างเส้นด้วยดินสอก่อน อ้าว ร่างคร่าวๆว่าเราจะวาดอะไรนะภาพมันออกจะมาเป็นแบบไหนนะครับร่างคร่าวๆ พอเราร่างได้แล้วเราก็ใช้ปากกาดำตัดเส้นน่ะนะร้านค้าก็มีปากกาแท่งดำๆอ่ะ แล้วก็วาดลงไปตรงไหนเข้มก็ระบายเข้มตรงไหนอ่อนก็วาดอ่อน ไม่ยากครับไม่ยากภาพเนี้ย ภาพแบบนี้ไม่ยากวาดง่าย เนี่ยวาดให้เป็นสัดส่วน ส่วนไหนจะวาดอะไรส่วนไหนวาดอะไร เนี่ยวาดไปเรื่อยนึกอะไรออกก็วาด เห็นไหมมีจุดด้วยเนี่ยจุดทำให้เกิดน้ำหนักอ่อนแก่ไงเห็นป่ะน้ำหนักอ่อนน้ำหนักแก่เนี่ย เห็นไหมเหมือนเป็นใบไม้มีดอกไม้มีใบไม้อะไรอย่างเงี้ยนะที่เขาจินตนาการออกมา เสร็จแล้วขอบนอกก็วาดให้มัน นะวาดไปให้มันครบให้มันเต็มขอบให้มันเต็มกรอบ เนี่ยเห็นไหมครับ ไอ้ตรงข้างบนอาจจะแทนเป็นท้องฟ้าก็ได้เห็นป่ะที่เป็นจุดอ่ะ พอ เดี๋ยวดูตัวอย่างที่เป็นภาพ เนี่ยนะครับเห็นไหมอันเนี้ยวาดเป็นหอยทากแล้วก็ไอ้ตรงหอยทากเราก็วาดเป็นอันนี้ไปก็ได้หรือจะเป็นดอกไม้แบบนี้แต่รอบนอกมันก็จะต้องมีทัศนธาตุนักเรียนก็วาดออกมาใช่ไหมครับอันนี้ก็วาดแบบนี้ได้ส่วนข้างนอกเราก็วาดให้มันเต็มนะอย่าให้มีพื้นที่ว่างแบบนี้นะครับอันนี้แบบนี้มันเป็นแบบพื้นฐาน นะครับ นี่หรือ จะวาดอะไรนักเรียนลองภาพมองดูภาพนี้อะไรที่เป็นหลักในภาพนี้ หรือว่าเราจะวาดสัตว์อะไรสักอย่างหนึ่งไปอยู่ตรงกลางใช่ไหม แล้วเราก็วาดบรรยากาศรอบนอกนักเรียนคิดว่าไอ้ตรงรอบนอกเนี้ยมันคืออะไร เป็นน้ำในทะเลเป็นคลื่นใช่ไหมแต่แทนที่เราจะวาดแค่คลื่นธรรมดามันก็ธรรมดาใครก็วาดได้เราก็ใส่ทัศนธาตุเข้าไปดิใส่อะไรไปก็ได้นะครับจะไม่จำเป็นต้องจะต้องเหมือนอันนี้นะเราจินตนาการอะไรได้เราก็วาดออกมาเลย นะครับหรืออันนี้ นักเรียนคิดว่ามันเป็นภาพอะไร ดอกไม้ไงเนี่ยวงกลมจริงๆดอกไม้มันจะอยู่แบบนี้แต่เราไม่จำเป็นว่าจะต้องวาดวงกลมมันก็ซ้ำไงก็วาดแค่นี้แล้วก็ขึ้นไปเรื่อยขึ้นไปเรื่อยเป็นดอกไม้ซ้อนๆกันอยู่ใบไม้อะไรอย่างเงี้ยนะครับโดยใช้ทัศนธาตุต่างๆนะ เนี่ยเหมือนกันเห็นไหม เนี่ยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนี่เป็นนกอะไรเนี่ย นกยูงใช่ไหมแต่อันเนี้ยเขายังวาดไม่เสร็จเขาวาดได้แค่จุดเด่นมาก่อน1จุดก็คือนกยูงต่อไปไอ้ตรงนี้เราก็อาจจะวาดเป็นก้อนเมฆแบบไอ้ม้าน้ำที่วาดเป็นน้ำใช่ไหมแต่เราวาดก้อนเมฆเราก็วาดก้อนเมฆแล้วก็ วาดเป็นทัศนธาตุอยู่ในก้อนเมฆในแสงอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยได้หมดเหมือนกันสับปะรดก็เหมือนกัน นะครับแต่อันนี้จะยากหน่อยตรงที่ว่ามันจะเท่ากันซ้ายขวามันจะต้องเท่ากันมันจะยากนิดนึง นะครับ อ่ะภาระงานในวันนี้นะครับให้นักเรียนทำการ สร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์หรือสร้างสรรค์ผลงานศิลปะออกมานะครับโดยใช้ความรู้เรื่องทัศนธาตุนำมาวาดเช่นจุดเส้นรูปร่างรูปทรงน้ำหนักพื้นผิวสีอะไรพวกนั้นนะครับแล้วก็ เอามาส่งครูถ่ายรูปส่งได้ตลอดนะครับเดี๋ยวก็เพื่อนที่อยู่ที่โรงเรียนเขาก็จะวาดที่โรงเรียนไปนะถ้าไม่เสร็จก็กลับไปวาดต่อที่บ้านนะส่วนคนที่เรียนอยู่ที่บ้านก็นะครับใช้กระดาษบอกก่อนวัสดุอุปกรณ์นะครับมี กระดาษ A4 แบบไม่มีเส้น1แผ่น นะครับดินสอ ยางลบไม้บรรทัดปากกาดำนะครับขั้นแรกนะฟังให้ดีนะที่นักเรียนที่บ้านด้วยนะครับขั้นแรกเนี่ยนะครับเอากระดาษมาแล้วก็ตีกรอบกี่เซนดี ตีกรอบ2เซน ตีกรอบเป็นไหมเนี่ย ตีกรอบทั้ง4ด้านนะครับเดี๋ยวถอดแมสดีกว่าจะได้ยินนะเจน หยิบกระดาษ A4 มาจะวาดแนวตั้งก็ได้ จะวาดแนวนอนก็ได้นะครับตีกรอบด้านละกี่เซน2เซนติเมตรนะ2เซนนะไม่ใช่2นิ้วนะ2เซนจากนั้น เราจะวาดภาพอะไรเราหาแรงบันดาลใจหาตัวอย่างจากไหนได้บ้าง ใน Google ในอินเทอร์เน็ตได้ใน YouTube ได้พิมพ์เข้าไปว่า ฟังให้ดีภาพทัศนธาตุ เนี่ยพิมพ์คำนี้เข้าไป แล้วก็มีภาพอยู่ข้างหน้าหน่อยเขียนว่าภาพทัศนธาตุใน Google มันจะขึ้นมาเป็นร้อยเลยเราก็ไปดูตัวอย่างแต่ไม่จำเป็นต้องอย่าไปวาดเหมือนเขานั่นคือการลอกนะให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วก็วาดออกมาดัดแปลงให้ตามใจที่เราชอบนะครับ ล่างด้วยดินสอบางๆนะครับพอเราพอใจแล้วเราวาดเสร็จแล้วเราก็ใช้ปากกาดำปากกาตัดเส้นนะครับในไปซื้อนะ20 บาทแท่งละประมาณ20 บาทนะหรือว่าหุ้นกันก็ได้2คนเพราะว่าปากกาแท่งหนึ่งมันใช้ได้นานนะก็แบ่งกันแล้วก็เอามาวาดตัดเส้นลงไปนะครับให้สวยงามนะครับแล้วก็ เขียนชื่อข้างหลังภาพ เขียนชื่อข้างหลังนะอย่าเขียนข้างหน้าเดี๋ยวไม่สวยนะครับเข้าใจไหมใครมีคำถามยกมือ ไม่มีนะครับอ่ะเดี๋ยวครูจะแจกกระดาษเกมเอากระดาษแจกเพื่อน คนละ1แผ่น สำหรับนะครับคลิปในวันนี้นะแล้วก็ภาระงานในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะนักเรียนก็ไปทำงานส่งครูนะครับสวัสดีครับ